ผมเนี่ยได้แจ็คพอตใหญ่เลยนะครับผมก็คือว่าเมื่อเปิดต้นปีมาเนี่ยก็ถูกเลิกจ้างเลยนะครับผมเนื่องจากผลกระทบจากโควิด -19 นะครับ ต้องหางานในช่วงเวลาแบบนี้มันยาก เราเป็นคนหลักๆในครอบครัวที่จะต้องหาเงินเข้ามาเลี้ยงดูคนในครอบครัวของเรา ได้รับคำตอบว่าเขารับเราเข้าทำงาน สวัสดีครับผมพงศกร สวนเวียงนะครับหรือเรียกว่าโบ๊ทก็ได้นะครับผมปัจจุบันทำงานในตำแหน่ง Business Development นะครับในบริษัทจัดหางานแห่งหนึ่งนะครับวันนี้ผมอยากจะมาแบ่งปันพระพรในพระคุณความรักของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของผมในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับผมเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อต้นปี 2020 นะครับผมเนี่ยได้แจ็คพอตใหญ่เลยนะครับผมก็คือว่าเมื่อเปิดต้นปีมาเนี่ยก็ถูกเลิกจ้างเลยนะครับผมเนื่องจากผลกระทบจากโควิด -19 นะครับตอนนั้นเนี่ยผมทำอยู่ในบริษัททัวร์แห่งหนึ่งนะครับผมตอนนั้น booking เฟื่องฟูมากๆเลยเรามีแบบเป็นร้อยๆ booking เลยเนาะแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ย booking ทั้งหมดเนี่ยครับถูก cancel เหลือเป็นศูนย์เนื่องจากว่านักท่องเที่ยวไม่สามารถเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยของเราได้ใช่ไหมครับตอนนั้นเนี่ยก็ตั้งใจไว้แล้วว่า เราไม่น่ารอดแน่ๆเลยในวิกฤตนี้ใช่ไหมครับก็เป็นไปตามที่เราตั้งใจจริงๆเลยครับผมก็คือว่าเราก็โดนเลิกจ้างทันทีนะครับแต่ว่าหลังจากที่เราโดนเลิกจ้างเนี่ยเราก็มีความกังวลมากๆเลยครับเพราะว่าเราเป็นคนหลักๆในครอบครัวที่จะต้องหาเงินเข้ามาเลี้ยงดูคนในครอบครัวของเราครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ตั้งใจอธิษฐานกับพระเจ้าเพราะเราอยากได้ตำแหน่งงานใหม่เพราะว่าณตอนนั้นเนี่ยเรากลับไปทำทัวร์คงไม่ได้เพราะว่าทัวร์หลายๆบริษัทใช่ไหมครับก็ล่มค่อยๆล่มไปเรื่อยๆนะครับไม่มี booking เข้ามานะครับไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวนะครับช่วงนั้นเราก็เครียดนะครับแต่ว่าเราก็นึกขึ้นได้นะครับก็ขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าก่อนที่เราจะถูกเลิกจ้างเนี่ยเราได้คุยกับเพื่อนคนนึงนะครับเขาทำงานอยู่ในบริษัทจัดหางานแห่งหนึ่งนะครับและทำให้เรารู้สึกว่าเราสนใจมากแล้วเหมือนเป็นสิ่งหนึ่งที่เข้ามาจุดประกายชีวิตของเราเพราะว่าตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเรามีความฝันว่าเราอยากเป็นเซลล์นะครับก็วันนั้นเนี่ยก็เลยอธิษฐานกับพระเจ้าว่าพระเจ้าเราต้องหาแผน2สำหรับชีวิตของเราเพราะว่า industry ที่เป็นท่องเที่ยวเนี่ยยังไม่สามารถฟื้นกลับมาได้เราต้องหาแผน2ที่เราจะสามารถอยู่รอดได้นะครับเราก็ตั้งใจอธิษฐานกับพระเจ้าส่วนตัวว่าขอพระเจ้าช่วยเราเพราะเราอยากดูแลครอบครัวของเราด้วยให้รอดพ้นในสถานการณ์เหล่านี้นะครับผมก็บอกผู้นำผู้เลี้ยงของเรานะครับผมให้ช่วยอธิษฐานเพื่อผมฝากบอกพี่น้องให้ช่วยอธิษฐานให้เรานั้นให้หางานได้อย่างรวดเร็วนะครับก็งานผมก็เริ่มส่งเรซูเม่ไปเรื่อยๆนะครับผมซึ่งก็ขอบคุณพระเจ้าครับผมก็สามารถได้งานใหม่นะในภายใน2อาทิตย์นะครับผมคือส่งไปในสัปดาห์แรกเนี่ยยังไม่มีใครติดต่อมานะครับแต่พอเริ่มสัปดาห์ที่2เนี่ยก็มีบริษัทจัดหางานนะครับทั้งหมด3บริษัทติดต่อเราเข้าไปเพื่อให้เราไปสัมภาษณ์งานนะครับซึ่ง2ที่แรกเนี่ยเราก็ถูกปฏิเสธไปนะครับจนเหลือที่สุดท้ายนะครับผมก็ เราก็ได้สัมภาษณ์ทั้งหมด3รอบเนาะจนถึงรอบสุดท้ายเนี่ยครับเราก็ ได้รับคำตอบว่าเขารับเราเข้าทำงานครับมากกว่าการที่เขาตอบรับการที่เราได้เข้าทำงานเนี่ยในตลอดที่เราไปสัมภาษณ์งานเนี่ยผมอยากขอบคุณพระเจ้ามากๆเพราะว่าคนที่มาสัมภาษณ์ผมเนี่ยเป็นคนของพระเจ้านะครับแล้วก็สังเกตเวลาเราคุยเรารู้สึกเขายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับแล้วก็ทัศนคติในการที่สัมภาษณ์เราว่าเรามีทัศนคติในการดำเนินชีวิตยังไงอะไรแบบนี้ครับเราก็โอ้พอฟังแล้วปุ๊บท้ายที่สุดพอเมื่อเขารับเราเข้าทำงานนะครับเขาก็มาเฉลยกับเราว่าเขาเป็นคนของพระเจ้านะครับเราก็ยิ่งรู้สึกขอบคุณพระเจ้าว่าโอ้โหงานที่เราได้รับเนี่ยก็เป็นพระพรหนึ่งแล้วที่เรารู้สึกตื่นเต้นแล้วก็มีความสุขกับมันมากๆที่เราได้รับตำแหน่งงานที่ เราเนี่ยไม่ความสามารถของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะทำงานตำแหน่งนี้ได้เลยเพราะว่า background ในการที่เราทำงานเนี่ยเราไม่เคยทำงานสายนี้มาเลยนะครับแต่ว่ามากกว่านั้นก็คือว่าในระหว่างที่เราไปสัมภาษณ์จนเราได้งานเนี่ยเราเจอแต่คนของพระเจ้าทั้งนั้นเลยซึ่งสิ่งนี้นะครับทำให้ผมระลึกถึงความรักของพระเจ้าตั้งแต่เด็กๆที่เราเคยรู้จักกับพระองค์ที่พระองค์ทรงบอกว่าคนที่วางใจในพระเจ้าก็จะเป็นสุขนะครับก็ท้ายที่สุดนี้ผมอยากหนุนใจพี่น้องว่าแม้ว่าสิ่งที่เราเจอนะครับมันจะดูทำให้เรารู้สึกกังวลมากๆรู้สึกว่าสิ่งที่เราจะเผชิญมันเป็นเรื่องยากหรือในสถานการณ์ที่ต้องหางานในช่วงเวลาแบบนี้มันยากแต่วันนี้เนี่ยเมื่อเราจับมือกับพระเจ้าเราพึ่งพาพระเจ้านะครับพระเจ้าจะพาเราไปสู่จุดมุ่งหมายที่เราตั้งใจไว้ได้เป็นแน่นะครับผมสุดท้ายนี้ผมอยากหนุนใจพี่น้องผ่านข้อพระคัมภีร์ข้อหนึ่งนะครับซึ่งเป็นข้อพระคัมภีร์ประจำใจของผมเลยนะครับอยู่ในพระธรรมโรมบทที่8ข้อที่28นะครับบอกว่าเรารู้ว่าพระองค์ทรงช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่งคือคนทั้งปวงที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ขอบคุณครับพระเจ้าอวยพรนะครับ